น้ำบ่อ หรือว่าสระ น้ำผมครับน้ำฟ้าไหม้ฝนไหม้มันก็สิขุ่นมัวประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขุ่นจริงๆครับเลี้ยงหยังก็ง่ายยากเอาง่ายๆคือเลี้ยงปลานี่ก็การเจริญเติบโตนี่ซ่า ซ่าหลายซ่ากว่าในไหนา ผมก็ไปศึกษาหาความรู้ แต่บ่ทันได้ลงมือทำเด้อพี่น้องเพิ่งไปเบิ่งมาจากในช่อง YouTube คือกัน ในช่องแดงคือว่านั่นน่ะ มีหลายอย่างมีหลายเทคนิคในการทำความสะอาดน้ำหรือว่า เฮ็ดให้น้ำขุ่นมัวเฮานี่ กลายเป็นน้ำใสเพิ่นว่า แม้แต่ให้อาหารไปพี่น้องนี่เห็นบ่ ดำๆลอยอยู่นี่มีแต่หัวอาหารปลาทั้งนั้นเลยครับมีแต่หัวอาหารปลา ผมให้อาหารปลาปลาก็บ่อยากกินพี่น้อง เหมือนการเจริญเติบโตก็ช้า บางคนก็ว่า อี เอ็ม เนซอยบำบัด อ่าสารหลายๆอย่างนะพี่น้อง เป็นสารธรรมชาตินั่นนะสารจุลินทรีย์ แต่ว่าไปสะดุดอยู่ตรงหนึ่งพี่น้อง อยู่ในช่อง หนึ่งเพิ่นบอกมาพี่น้อง ว่า ปูนขาว <laughs> ของเพิ่นจะบ่ใหญ่กว่าของผมอีกครับ เพิ่นว่าเอาปูนขาวมาหว่าน ผมบ่ทันได้เอามาหว่านหรอกพี่น้องผมก็ยังยากในงาน ป่าทุเรียนผมอยู่ แต่ว่าก็คงสิไป ในเร็วมือครับพี่น้องเพราะว่ามันขุ่นหลาย มันกะเหมือน ปลาเฮาก็บ่ บ่เจริญเติบโตครับ ไหลลงไปให้หน้า ก็เฮ็ดให้น้ำขุ่นมัวไปอีก ผมเองก็จะต้อง ไปหามาลองเบิ่งครับ ทุกอย่างก็ลองผิดลองถูกมาได้หลายอย่างน่ะ ถึง แต่ว่ายังแต่ปูนขาวนี่นะพี่น้องบ่ทันได้อันนั้นผมเอา กากน้ำตาลลงเฮ็ดพิซซ่าเฮ็ดหยังผมก็เอาลงแต่บ่บ่หายพี่น้อง แต่บ่ทันได้ใส่แต่หัวเชื้อ อี เอ็ม กับปูนขาวพี่น้อง ได้หลายสูตรได้หลาย คนแนะนำมา กะ เป็นผลดีกับผู้ที่ไปรับชมเบิดล่ะครับผมเป็นผลดีกับผมกับพี่น้องทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี่พี่น้องเห็นได้ชัดเลยครับนั่นดำๆอยู่นะ มีแต่หัวอาหารปลาครับแต่เพิ่นบ่กิน หรือว่าเพิ่นอาหารหลาย มันก็บ่บ่น่าจะเป็นเหตุถึงขนาดว่าให้ ผมก็บ่ได้หว่านขนาดว่า เป็นถังเป็นหยังเลยพี่น้องเพราะปลาอยู่ในนี่ สามสี่ พันตัวนี่หัวอาหารหว่านแค่ ประมาณจักกิโลกว่าๆนี่บ่น่าจะเหลือจังซี่นะครับ น้ำขุ่นก็ก่อเกิดให้เพิ่นกินอาหารบ่ดีครับ ปลาก็เจริญเติบโตช้า พอเพิ่นมีร่องน้ำไหลมาจากน้ำป่าไหลมา ก็สิ อันนี้ แต่ก่อนมันก็มีขั้นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็โดนชะล้างนะผมว่า น่าจะโดนน้ำฝนชะล้าง น้ำที่ไหลมานี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำเสียน้ำอีหยังแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าบริเวณโดยรอบมันก็มีป่ามันสำปะหลัง อาจสิ เป็นด้วย <coughs> สารเคมีกำจัด หญ้าหรือว่า อหย่างหลายๆอย่างนะพี่น้อง สารกำจัดหญ้าสารฆ่าหญ้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็สิเป็นไปได้เบิ่งเนี่ยพี่น้องดำปึ๊ดอยู่บ่แม่นน้ำเด้พี่น้องบ่แม่นแนวอื่นนี่หัวอาหารปลา ผมเอามาหว่าน หลายมื้อแล้วพี่น้อง ปล่อยปลามานี่ก็สิเป็นเดือนสองเดือนแล้ว เป็นเดือนไอ้บ่พอสองเดือนดอกพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในไหนาคือผมเว้าให้พี่น้องได้เห็นในช่อง Facebook ว่า เจริญเติบโตว่าง่ายๆว่าซุมื้อนี่ ขนาดของเขานี่สามารถที่จะ รับทานได้ครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ ยังตัวกระจ้อยลอยอยู่พี่น้อง พอดีไปเห็นในช่องเกษตรโอ้ยผมก็หลงซื้อช่องแกขอโทษที่บ่ได้จำมาแล้วก็มาเผยแพร่ ให้พี่น้องได้เห็นได้หูนำครับ การเจริญเติบโตของปลานี่จะช้ามาก เฮ็ดให้การกินอาหารบ่ดีเท่าที่ควร เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นจะหล่นจากบ่อเนาะพี่น้องผมได้ปล่อยลงไหนา ก็ไปคุนในไหนาหลังจากที่ ไหนาให้นี่น้ำใสเด้ปลาใหญ่ไวมากกับไหลางลงไปอีก ไหนาผมมีอยู่สองไหผมปล่อยไหละห้าร้อยตัว แต่ว่าการเจริญเติบโตดีกว่าในบ่อครับ บ่อนี่ โอ้การเจริญเติบโตช้าแห้งครับ ช้าหลายช้าถึงช้ามากพุ่นนะพี่น้อง ปลายังตัวเล็กกระจ้อยร่อยเลย งานก็หลายพี่น้องยังหาอาหารหรืออาหารบ่เพียงพอ คันว่าอาหารบ่เพียงพอการให้อาหารเป็นหัวอาหารที่หว่านลงไปเพิ่นก็กินบ่ดีเท่าที่ควรพี่น้อง กินบ่เก่งกินกินอาหารบ่ดี การเจริญเติบโตช้า ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นด้วยสาเหตุของ น้ำขุ่นมัว เดี๋ยวผมเห็นในช่องนั้นเพิ่นว่าซื้อปูนขาวมาหว่าน เดี๋ยวผมสิทดลอง มื้อนี้แล้วงานตรงนั้นจักหน่อยเดี๋ยวผมก็สิ อาจจะไปมื้อนี้พี่น้องอาจจะไปซื้อปูนขาวมื้อนี้เลยเอามาหว่าน เพิ่นว่าบ่อของเพิ่นน่ะ มันกว้างเจ็ดยาวสามสิบเมตรน่ะเพิ่นใส่ไปยี่สิบห้ากิโลของผมบ่ได้ยาวขนาดนั้นดอกพี่น้อง น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบความยาวแต่ความกว้างนี่เอ้ยหน้ากว้างเนาะที่ผมมันบ่หลาย ผมเฮ็ดก็บ่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีก็คือช่อง YouTube เนาะพี่น้องเฮาบ่ฮู้หยังก็เข้าไปเบิ่งในหั้นพอผมไปเบิ่งมาผมก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นก็ว่าน้ำของเพิ่นนี่ขุ่นมัวถึงขนาดว่าเป็นหนองควายนอนก็ได้ของผมก็บ่แตกต่างจากนั้นคือกันครับ พี่น้องถามเบิ่งเด้อถ้าผมมีเข้าไปมื้อนี้ก็นับจากมื้อนี้วันที่สิบเก้า ยี่สิบไปถึงสิ้นเดือน ว่าสิมีความเปลี่ยนแปลงอีหยังเกิดขึ้นกับบ่อผมบ่หรือว่าสิยังขุ่นมัวหรือผมสิโดน <laughs> โดน เอาง่ายๆเฮาบ่ทดลองบ่รู้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งประมาณสิ้นเดือนพี่น้องว่าเพิ่นสิมีความเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่ในบ่อผม จังค่อยถ้าชมกันครับว่าสิเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่สำหรับปูนขาวครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าผมนำมาเสนอตอนนี้ มีประโยชน์ ถึงผมสิบ่ทันได้ลงมือทำแต่ว่าพี่น้องผู้ใดเขาไปเห็นที่มีสิ่งดีกว่านั้นก็แนะแนวผมได้แต่ว่าผู้ใดคิดว่าคลิปจังซี่ ที่ผมเฮ็ดอยู่ มันดีมีประโยชน์ก็ให้พี่น้องซอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมนำครับสิเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe และก็กดแชร์ของช่องพ่อหน่อย Channel ครับ